วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet นะครับสามร้อย บาท โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพียงแค่เรามีมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า Wallet ได้แล้วนะครับผมสามร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีในส่วนของ True Money Wallet นะครับและก็เงินคริปโตด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินสามร้อยบาทนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมมีชื่อว่า Bucksify นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บยอดฮิตนะครับที่หลายๆคนเนี่ยทำเงินจากเว็บนี้นะครับผมก็บางคนเนี่ยทำเงินจากเว็บนี้วันละหนึ่งร้อย สองร้อยหรือว่าสามร้อยบาทเลยนะครับถ้าเราทำได้นะครับผมก็ลองเข้ามาทำดูนะครับวิธีการสมัครของเว็บไซต์นี้นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสมัครฟรีไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS คอมพิวเตอร์ iPad นะครับสามารถทำได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับใครที่มีเวลาว่างเนี่ยลองมาหารายได้เสริมจากเว็บไซต์นี้ดูได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการหาเงินจากเว็บนี้กันนะครับต้องทำตรงไหนอย่างไรนะครับผมถึงจะได้รับเงินแบบนี้นะฮะเมนูทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมมีแผงควบคุมนะครับถอนนะครับกระเป๋าเงินของฉันนะครับประวัติของฉันเนาะแล้วก็เป็นในส่วนของการทำแบบสอบถาม offer นะครับก็ลองกดเข้าไปดูนะครับอของขวัญรายชั่วโมงนะครับกดรับทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ leaderboard นะครับอ้างอิงและรับนะครับผมแล้วก็เป็น quest นะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกนะครับในส่วนของการทำนะครับก็ให้เรามากดตรงคำว่าของขวัญรายชั่วโมงตรงนี้กดเข้าไปนะเมื่อเรากดมาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นการแก้ captcha ก่อนนะครับกดดำเนินการต่อแล้วก็แก้ captcha นะครับจากนั้นรอเวลาสิบวินาทีนะครับจะเป็นการสุ่มคะแนนของเรานะครับตั้งแต่สิบถึงสิบแปดคะแนนนะครับผมอันนี้เราสามารถกดได้ทุกหนึ่งชั่วโมงเนาะกดเรียกร้องไปนะครับเมื่อเรากดเสร็จนะครับเราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ประมาณสิบสองคะแนนเนาะอันนี้ได้จากการสุ่มนะครับซึ่งมันไม่ได้เท่ากันทุกครั้งนะครับแล้วก็จะได้รับ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับบวกสี่มาเนาะต่อไปนะครับผมเมนูที่สองนะครับก็ให้เรากดไปที่แผงควบคุมนะครับเมื่อเรากดมาที่แผงควบคุมแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับตรงนี้จะมีคำว่าโบนัสความภักดีเนาะตัวนี้จะเป็นการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับตัวนี้จะกดได้วันละหนึ่งครั้งนะครับผมถ้าเรากดเช็คอินทุกวันนะครับผมก็สะสมอย่างต่อเนื่องเนี่ยในแต่ละวันนะครับสูงสุดถึงสามร้อยคะแนนเลยนะครับก็กดตกลงไปนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำนะครับต่อไปเป็นโบนัสประจำวันนะครับในกรอบสีส้มตรงนี้เราจะต้องสะสมให้ครบนะครับหกร้อยคะแนนนะครับผมอ่าในส่วนของภารกิจตรงนี้เนาะก็ลองเข้าไปทำดูนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่สามนะครับให้เรากดไปที่คำว่า Offer นะครับที่เป็นรับ บี เอ็กซ์ ที เนาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางหลักๆของเว็บไซต์นี้เลยในการทำคะแนนนะครับที่หลายๆคนสร้างรายได้จากเว็บไซต์นี้กันนะครับก็คือ การทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามนะครับใครที่เป็นมือใหม่ควรที่จะลองทำดูก่อนนะครับผมทำครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยากนะครับเพราะว่าเรายังจับทางไม่ได้ในส่วนของการตอบแบบสำรวจอย่างไรให้มันผ่านนะครับก็บางคนที่เขาทำบ่อยๆทำทุกวันนะครับเขาก็จะจับทางได้นะครับแล้วก็จะทำได้ง่ายแล้วก็จะได้รับเงินเร็วนะครับเพราะว่าเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์เนี่ยมันได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะได้หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับถ้าคุณทำเก่งๆนะครับผมก็วิธีการทำนะครับก็ให้เรากดเข้าไปยังเว็บไซต์ที่เราจะทำแบบสอบถามเนาะก็จะแสดงนะครับเยือนนะครับโชว์นะครับผมเยี่ยมชมนะครับเยี่ยมชมนะครับก็กดเข้าไปได้เนาะมีหลายเว็บนะครับผมก็หลักๆที่เห็นเขาทำก็จะเป็น Yudo นะครับแล้วก็ Survey Time นะครับผมอ่ะ Yudo กดเข้าไปนะครับเมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมก็จะให้เราเลือกนะครับแบบสำรวจของเรานะครับในการทำนะก็แปดร้อยคะแนน สองพันสี่ร้อย คะแนนนะครับ หกพันสองร้อย คะแนนนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปนะครับกดเข้าไปแล้วเราก็ทำนะครับการทำเนี่ยเราจะต้องมีอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปนะหรือว่าสิบหกปีขึ้นไปนี่ตามนี้ที่เขาแจ้งแล้วเราก็กดต่อไปนะครับทำตามที่เขาให้เราตอบนะครับผมใครที่เคยทำแบบสำรวจก็ลองทำแล้วก็ลองตอบไปเรื่อยๆนะครับกรุณาอ่านกันนิดนึงนะไม่ใช่ว่าตอบมั่วๆนะครับถ้าเราตอบมั่วๆไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ผ่านนะครับเราจะต้องอ่านหัวข้อนิดนึงแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้ผมไม่ขออนุญาตทำให้ดูเนาะเพราะว่าอาจจะโดนลิขสิทธิ์ของเว็บไซต์ของการทำแบบสอบถามนั้นนะครับก็ไม่ขอเปิดเผยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆลองเข้าไปทำดูนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของ quest นะครับในส่วนของ quest ตรงนี้เนี่ยอ่าเป็น quest รายวันนะครับก็คือเราสามารถทำภารกิจได้เพื่อที่จะรับคะแนนนะครับ quest ตรงนี้ก็มีการกรอกแบบสำรวจนะครับข้อเสนอนะครับสิบรายการนะครับถ้าเราทำครบหรือก็ทำถูกเนี่ยเราจะได้รับสองร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ทำแบบสอบถามครบยี่สิบรายการรับไปอีกห้าร้อยนะแนะนำเพื่อนนะครับได้รับคะแนนจากการแนะนำเพื่อนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คะแนนเราก็จะได้รับคะแนนของเรานะครับอยู่ที่อ่าสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าได้รับจากเพื่อนอีก ห้าพัน แล้วก็ได้อีกห้าร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำ quest นะครับก็ลองมาทำดูได้เนาะอันนี้ผมทำจนครบแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะมีในส่วนของระดับด้วยนะครับอ่าถึงระดับห้าสิบนะครับผมเราจะได้รับ ห้าพัน อันนี้ผมยังไม่ถึงนะเพิ่งได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็ลองมาทำดูได้นะครับผมถ้าเราทำระดับครบหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะได้รับ สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับผมค่อนข้างยากอยู่นะระดับนะครับเพราะว่ามันจะเก็บจากอ่า เอ็กซ์ พี นะครับที่เรากดเคลมทุกหนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับอ่ะลองเข้าไปทำดูเรื่อยๆนะครับผมต่อไปนะครับการถอนเงินนะครับเมนูที่สองเลยนะครับกดไปที่คริปโตก่อนเลยนะครับผมสำหรับการถอนเงินคริปโตนะครับก็ถอนได้ตามนี้นะครับผมใครที่ชอบเหรียญอะไรแล้วก็กดเข้าไปถอนได้เนาะในส่วนของ Bitcoin นะครับ บี ที ซี เนี่ยขั้นต่ำจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับก็จะได้รับประมาณ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับผม หนึ่งหมื่น ซาโตชินะในส่วนของการรับคริปโตขั้นต่ำนะครับสูงสุดจะใช้อยู่ที่ สามแสน คะแนนนะครับจะได้รับที่ แปดหมื่น ซาโตชินะครับผมเป็นเงินกี่บาทก็ลองไปคำนวณดูที่ Google นะครับอ่า Litecoin นะครับผม Litecoin ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับสูงสุดอยู่ที่ สามแสน คะแนนเหมือนกันนะครับในส่วนของ เหรียญต่อไปนะครับเป็น Dogecoin นะครับ Dogecoin ขั้นต่ำ ห้าหมื่น เนาะสูงสุด สามแสน นะครับ Digibyte นะครับผมก็ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนเหมือนกันนะครับสูงสุดอยู่ที่ สามแสน นะครับผม Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยจะมีรายการเดียวเนาะก็คือ สามแสน นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สามแสน เลยนะครับเหรียญต้อนนะครับผมก็ขั้นต่ำ ห้าหมื่น นะครับสูงสุด สามแสน นะครับอ่า ยู เอส ดี อ่า Zcash นะครับผมขั้นต่ำ ห้าหมื่น เนาะสูงสุดอยู่ที่ สามแสน เหมือนกันเราก็กดเข้าไปดูได้เลยว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ถอนเท่าไหร่นะครับก็ลองเข้าไปดูเนาะวิธีการรับนะเดี๋ยวผมกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะถอน Litecoin เนี่ยวิธีการรับเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับก็คือให้เรานะครับใส่ลิงก์กระเป๋าที่เราต้องการรับเงินของเหรียญ Litecoin นะครับกระเป๋าไหนก็ได้ไม่ได้จำกัดกระเป๋านะครับจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Coinbase FaucetPay Zipmex หรือว่า บิทาซซ่า ใช้ได้หมดทุกกระเป๋านะครับมันไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะลองไปถอนเงินดูนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอถอนเกี่ยวกับคริปโตไปแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นบัตรของขวัญนะครับก็คือ True Money Wallet นะครับบัตรเติมเงิน เอ ไอ เอส Lazada นะครับแล้วก็ Grab นะครับผม Grab Food นะครับ Lotus อะไรพวกนี้เราก็สามารถมาเลือกของรางวัลตรงนี้ได้นะครับก็หลักๆจะเป็น True Money Wallet กันใช่ไหมครับในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยผมได้ลงคลิปการแลกล่าสุดไปเนาะสามร้อยบาทนะครับได้ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมน่าจะได้ดูแล้วนะครับผมขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดร้อย คะแนนนะครับในการแลกเปลี่ยนนะฮะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับจะใช้อยู่ที่ สามแสนหกพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับผมวิธีการแลกเปลี่ยนก็เป็นการใส่เบอร์อ่า True Money Wallet ของเราลงไปแล้วก็กดยืนยันแค่นั้นเองนะครับง่ายๆแล้วเราก็รอภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับเมื่อเราได้รับการยืนยันแล้วว่าการตรวจสอบยอดเงินของเราเนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ให้เราเข้าไปกดเติมเงินนะครับผมตามที่ผมได้สอนไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับไม่ยากนะเว็บนี้ทำง่ายนะครับหลายคนเนี่ยทำเงินจากเว็บไซต์นี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ค่อนข้างหลายบาทนะครับผมที่เขาทำกันเก่งๆเลยใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยควรที่จะลองทำดูนะครับเว็บนี้มันทำได้จริงนะครับผมไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะโอเคนะครับถ้าใครชอบการหาเงิน True Money Wallet แล้วก็เงินคริปโตนะครับก็ทำในเว็บนี้เว็บเดียวได้เลยนะครับได้สองช่องทางนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ